เดินทางออกล่าปูกันพี่น้อง ไปจ้ามาร่วมเดินทางเวลาปูกับสาวลา พูนจักรยานสามล้อทั้งหนาคุณ พี่น้อง ไปแล้วยายเราไปแล้วแม่เพิ่นไปแล้ว ใจจ้าตามไป สิ่งสุดยอดจ้า แต่เบิ่งเด้อเพิ่นสิยกหลอดโซ่จังหน่อย ตามไปพี่น้องออกล่าปูน้ำสาวลาจ้า ไปกันจ้าพี่น้องออกล่าปูจ้า
เดี๋ยวเบิ่งรถดูที
เดี๋ยวเบิ่งรถพี่น้อง โอ้หาเรือโหด โอ้เบิ่งเส้นทางพี่น้องเบิ่งเส้นทาง
นี่แหละก็สิว่าบ่เชื่อไผอ่ะ
พี่น้อง โอ้
หนูไฟ
พี่น้องเอ้ยเบิ่งเส้นทาง
เดี๋ยวว่าเออนี่ละก็ว่าบ่เชื่อไผอ่ะ
ห้องไป ห้องไปสุดทางไงแม่พี่น้อง พี่น้อง กอดแอวย่างดีพี่น้อง โอ้ ไม่ได้ โอ้เส้นทางค่ะเรื่องหมด
อ๋อก็จะว่ามัน
แม่เราแข็งแรง แข็งแรง โอ้ เดินลงมา
บ้าน
ลงกัน
ลงบ้าน
โอ้ย ไปกันหน่อยเชือกตาก ผ่านขี้ตมมาแล้วหนทาง แล่นหลีฮะเรื่องหัว ตลาห้องแต้น ลงมา จนหอดพี่จ้าพี่น้อง ห้องมาสุดทาง นี่แหละสโลแกนความตาขาวยกให้สาวหลาคักบ่ พี่น้อง เส้นทางออกล่าปูจ้า มาเด้อจ้ามาล่าปูน้ำสาวหลาเนาะ สาวหลาข้ามน้ำมาคุณเด้ ข้ามสะพานข้ามน้ำไอ้ยังก็ห้วยหลวงเนาะแม่เนาะ สาวหลามาจากฝั่งค้อมคุณจ้า แม่อยู่อำเภอบันดุง มาจ้ะ ชมบรรยากาศล่าปู โอ้ยห้องยังไง ทั้งห้องทั้งหัว โอ้ยคนผู้หายย่านตายพี่น้องเอ้
ไป
ย
ไปมาราธอนนะนะ
มาละท่าน ไปพี่น้อง กำลังกำลังหัด โอ้ยมันเป็นกังเดิงกังเดิงเดี๋ยว
เอามันบ่คือกันยังว่าอย่าเขาว่าอย่าก้าวกันยังว่าบ่เชื่อใจไผ
โอ้ยมันเป็น
กบกบกบ
โอ้มันบ่แม่นเด้อ
เอาหน่อแม่น้อง
ใคร อันแม่ล่องว่างมึงก็ได้เดี๋ยวล่องล่องล่องคอยตัดตัด โอ้มันเป็นเรื่องทีนี้
มันเป็นจั่งใด
มันเป็นมันเป็นเรื่องไปเบิดทั้งขั้น
เออ ผู้บ่เก่งบ่ได้ก็ยังว่า
โอ้ยหลับบ่เคลื่อน
คันรู้รู้บาดเดียวได้เพิ่น
บ่เคลื่อนนะ บ่คือเอาอันนั้นแม่มาขึ้นรถ
คันรู้ไม่รู้บาทเดียวเลยพอดีอ่อนที่ได้ห้องบ่
มันรู้ล่ะ มันเป็นเดืองเดืองเดืองยอมแพ้พี่น้องยอมแพ้ ข้ามข้ามอย่าไปยุ่งอ้ายเนาะ
ยาขี้ตมไม่ต้องไปลงนะ ไอ้ไปโลด
พี่น้อง มันโนแมนคือซาเล้งพ่วงขางนะพี่น้องเอ้ย
บ่เหลียว
โอ้ยมันเดืองไปเบิดคันเด้อ
ไปกันเด้อกับซาเล้ง ไปไปแล้วรู้โลด
รู้หลด
มาหักบ่ขึ้น
ขนาดจับถ่ายให้ยังเดือดโอ้ หันใจว่าทั่วท้อง
ไม่ไม่ประกาศ
เดี๋ยวนะ มันนี่ได้แล้วนี่ โอ้ มัน มันหายจังสิมั้ง มีได้แล้วพี่น้อง ปูปู สามารถหาบ่เป็น หาอัน ปู ปูหน้าถ้ำบ่คือกับปูน หน้าบ้านพี่น้อง ก่อน เดี๋ยว ไปหาแม่สาวหลาก่อน ค่อยหาแต่งานเก็บพี่น้อง ต้องไปหาอัน
แม่ตรงเลยอยู่นี่ก็ได้มันมีปูไหลมา
ผู้เพิ่น แม่ไปหายายก่อน ต้องไปหา ไอ้ ผู้แม่เพิ่นหาประจำสาวหลายังหาบ่เป็น <laughs> ได้สองตัวสามตัว
เย้
แป๊บเดียวได้แล้วพี่น้อง
นี่แล้ว
เคยแต่ยางจับ
เราก็ปูหน้าเฮาเด้
อืม
ปูหน้าเฮาเนี่ย
เออนั่นน่ะโอ้ย โอ้ขนาดสอนไปเลยนะนี่ <laughs> ล่องแล้วมุมนี่ได้ตัวใหญ่สองตัว เอาให้สอนอีกยักทองบาทสิลงอีกหรือบัดนี่
อืม
อืม อืม
อันนี้มันยังสีหน่อยตัวนี้ แม่มากก็คือเลยเราจะมีก็จะเก็บแล้ว เห็นบ่
เฮ้ยคุณน่ะ
ไอ้พวกงานเนาะ อืม
ตำเส้นมะขามอ่อนพ่อแล้วตำมือนั่น แม่ตำให้เหรอ น้ำซองหญิงจะเข้าแล้วให้มันสิล่องเอง
เห็นบ่
เอาเลยก็ได้ผมแบบมองไม่เหลือเนี่ย
เออ
อืม
เอา
แม่ยืมนั่นแม่มองที่
อ่ะยืมกันบนหนึ่ง
ที่ผมเหยียบออกผมจะเอาไปซ่อน
เออเอารถเอาก็ได้
อยู่อ่างมองคู่
เดี๋ยวแม่แม่สินั่นแม่เขาจะนำเอา เบิ่งยายบนหนึ่ง
เออมันมาน้ำไหล หลังพ่อน้ำไหล
เล็กหน่อยหาอยู่หัน วิธีหาพี่น้องสอนสอนกระปู
มันบ่
อืมโอ้แต่อ่อนซ่อน
นี่มันยังไงเด้อกันยังว่าจะกี่บาทละถวยกันยัง ไอ้ว่าเจ้ากำที่เต็มกำสามเทือสี่เทือคน
อืม
อันนี้มันน้อย
นี่ก็หลายแล้ว อืม
เฮาชวนประเภทเอาปูนี่ บาทละโตสองโตนี่พ่อเอาเด้ ดีก็สอนว่าป้าพอได้จักโต อ่าบาทมันถือ
อืม
อ่า
อืม
จะสะอ่อนบ่
กล่องก็สิสั้นๆเนี่ย
ที่สะอ่อนบ่ คันได้เรือดังสิ
ว้ายจับบ่ถือ
อันนี้มันน้อยๆ
ว้ายเห็นหลายๆมือสั่น นะพี่น้อง
นั่น
วิธีหาอยากหากินวิธีชาวบ้านจ้า
นี่ละ
อัน
ไปย้อนโควิดนี่ละ
งานโควิด
ไล่ลงถ้ำ
ปูท่ามบ่คือปูบ้านมันแม่
เนาะ
บ่คือกัน ทางบ้านสาวลาหาเก็บนี่อันแดดออกมาบ่ได้กินจ้าต้องไปแต่เช้า
ง่ายเห็นบ่
อืมอันนี้ พุ่นน่ะติดขึ้นมาน่ะ ก็สะอ่อน
กี่คน
มาที่นี่
อีสานหากินย่านโควิดบ่เข้าไปในเมืองหากินที่ละ
แต่ธรรมชาติก็ได้
หากินธรรมชาติเฮานี่ละ
นี่สาวลาสิล่องลงเด้อบาดนี่ หูวิธีแล้ววางหันได้สองโตพี่น้อง
การเฮาย่านหากิน
เอ๋อ สอนน้ำแก่ขั้นหน้าติ
อืม เห็นบ่ได้ฮอดกุ้งเห็นบ่
โอ้ กุ้งโอ้ยนี่กุ้ง
อืม หลายตัวเลยนี่
อืม
นี่ละมองไฟ
เออเอามาใส่กุ้งก็สิว่ามีคือกันจริงก็ได้
อืม จะให้บ่ได้อยาก
แม่นอยู่ดอกว่า
<laughs>
<laughs> คือกันล่ะ
เขากินก่อน
พี่น้องหลาย
เออเนี่ยกุ้งสูง
อืม
ยังไง
อืม นั่นค่ะนี่นี่ปูตัวนึง นี่
เขาที่มันน้ำไหลแล้ว
จับเลย
มันบ่ลงมาเฮา
กล่องสั้นเลยเด้อพี่น้องเลย
อืม
เพราะว่าที่นี่สาลาที่ล่องแล้วจ้ะ ไปจ้ะที่นี่ล่องเบิง ครั้งแรกคือกันนะจ้ะ
เออไปหากุ้ง
นะครับโอ้ยโยเฮ้อลม
ไปเลย
ลม
ไปได้บ่โอ้ได้กุ้งอีกแล้ว
โอ้โอ้ยกุ้งตัวใหญ่ไง
อืม อืม
ไปจ้ะที่นี่พี่น้อง
นี่ละก็จีว่ามันหอย
อือหือ เพิ่นแยกไปพร้อมเลยพี่น้อง
เฮาเอาไปใส่ปู ปูเฮาก็กินหมด เฮาบ่ได้มัน
แม่นี่ดอกตัวได้แสบมันหยาดกันกินก้อนเฮาเบิด
มันงับเบิดก่อน บ่ให้เฮากิน น่ะ
เฮ้ยได้มองแล้วที่นี่ตั้งไว้นี่พ่อกล่อง
อืม
ล่องสอนเอาวิ่งน้ำเด็กหน่อยกัน
มันสีกินยอดดีกว่าแล้วหอยปูไง
สีได้อ้อมหอยจูบ
เกิดหน่วยใหญ่ไอ้คนหน่วยเนาไอ้เนา
เออ ตอนนั้นหน่อยนิดจิ๊บเลย
มันคนนึงหนักเลยเหรอ
นี่
คือเพราะว่านี่มันแม่
เพราะว่าเนี่ยจะเลยมัน
เฮ้ยปักบุญ
ไปก็แซ่เลย เอาแม่กินก่อนนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหายแบบไหนแค่ของน้ำไหน ตอนนี้ลอยแก้มเจ็บเนี่ย
ปลา มัดบ่ เอาบ่นี่ มัดเอาบ่
เลือดเลือด
นี่มันแรงนะ
ไปเลยไปลงน้ำแล้วตัวนึงแม่มาเอ้ยไปลงไป
มันแรงนะ
เฮ้ยเด็กตัวนึง
เอ๊ะ
ไปลงกับที่ปูเด็กใจ
บ่
หน่อยก็ตายผม
เออหมอบ้านจ้ะ
ง่ายจะแต่จะบ่ทันกับปลา ตัว อันนั้นฟูออง
สาวหลา น้ำไทย ลูกไส้
เฮ้ยย่าอยู่คนนะ หัวตกหัว
ไปหอดแม่ค่อยสิยึดบิง ไปพี่น้อง
ตอนนั้นแรงอยู่ต้นเฮ้ย เฮ้ย
ระวังหัวซักด้วยลูก
เฮ้ยแลลงบักหลายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาค่อยมาสอน
แตกลูก แตกเศร้าซะแตกเซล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 ลงเลย
เฮาเฮาไปหายายซะก่อน
แต่เฮาสิไปหาได้ยังไงล่ะน้ำเลิก
ย่างไปได้ได้อละเนาะ
แต่ว่าไงได้ขี่หลังแม่ใช่เหรอ
บ่ได้ชี้ ไม่หาหมองสำบายเลยเว้ย
เป็นสิ
จ้ะ
นี่ได้ฝนก็ตกนี่ นี่ก็ขึ้นก็ร่องลงข้าม ถ้าฝนตกแล้วปูมันอันเขาห่มอันนี้
อืม
อันนี้มือนี่มันแดดเด้
โอ้
จังว่าแม่ว่าหาบ่ยากดอกปูน่ะลงข้าม มันอยู่น้ำแหน่เนี่ย
หนูก็ว่ามัน สิคืออยู่บ้านเนาะ
บ่เดี๋ยว อันนั้นปูทรงหน้าเฮา
<laughs> เบิ่งจะข้าว
นี่ปูอันนี้มันก็แม่ตักแต่ละบาทนะ ไม่เห็นเป็นเก็บนะ
เบิ่งจะข้าว ที่นี่สิลงบัดนี้
อืม
อืมได้หอดปลาโอ้
ที่บางหันได้กินอันนี้ละลงมา
แนวมักแต่ตัวน้อยๆบ่ได้บีกาว
อืมหนองใส่
ไปพี่น้อง
นี่แล้วท่านละ
อืมโอ้ใจเชี่ยว
เห็นแล้ว
อืมได้หัดป่า
เด็กเจ้าหน้าเนาะ
โอ้พี่น้อง
แต่ละบาทเนี่ยกำนี่ก็เอาแล้ว
มาสอน
ตะอ่อนปะ
อืมพี่น้อง
ลงดูบ่ได้หน่อยแล้วเด้อนักเลยเด้อคุณ
ปาด <laughs> โอ้ซุ่มซุ่ม
อืม
อย่าไปหลังใหญ่
เห็นเลย เอาไปบอกใส่ข้ามเบิ้ง
จ้ะที่นี่สาวหลากหากระปูกันพี่น้อง
อืม
เจอกันที่บ้านเนาะจ้ะสรุปยอดสู้เบิ้ง ว่าสิได้หลายได้หน่อยบันไดรอลุ่นกันเด้อพี่น้องจ้ะ
อืม เอือกเอือกเอือกไปเรื่อยๆโอ้โห
มาบ้านแล้วจ้ะ
เพื่อนฮะ
เวลา
เพื่อน
ไปหากับประมาณชั่วโมงกว่าๆพี่น้องหลายคักจ้ะ เด็กหน่อยอยู่เท่สุเบิงจ้ะ
โอ้ย เฮ้ยหนี
อืม
กันออก
เดี๋ยวจับดีๆก่อน
อย่าเอาเอาลงพร้อมกัน
นี่แหละจ้ะพี่น้องกระปูน้อยๆจ้า
จ้ะโอ้ย
แค่นี้บ่
ทอดกรอบพี่น้อง ไปพอถึงชั่วโมงจ้ะคือว่าถ้าโดนก็ประมาณชั่วโมงกว่าเนาะ
จับไว้
ไม่
แม่เนาะ
อืม
มันหลายก้อนมือเจ้ามาตัวนี้เนาะ
อืม
เป็นผลงานจ้ะพี่น้อง
นี่นั่นมันบ่ถือกันเด้อ
ผลงาน
โอ้มือนี่ตัวใหญ่เติบก็มีตัวนี้
น้อยไงแห
ผมได้ตั้งหลายตัวนะ เฮ้ยปลา
นี่ไงโพด
ผู้น่ะตัวใหญ่พ่อเบิ่งในอันนี้ผมตัวใหญ่น่ะ
อาจ้ะ หากินแบบวิถีชาวบ้านเฮาเนาะ
ให้ไม่ให้ นี่ตัวใหญ่
หาหากิน
เออขอท่าครับ
เนี่ยตัวใหญ่คักนะพ่อเบิ่ง
หลายค่ะพี่พี่น้อง
เนี่ยตัวใหญ่คักนะ เฮ้ยปลา
เนี่ย
อันนี้ทั้ง
ปลามันยังบ่ตายปลา
หัวเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อย่ามาจับปลาตัวนี้เด้อมันมันสิปลาปลาดุก
เอ
อันเหลือถุงนี่แม่ที่นี่
อสวัสดีคน
นี่สาหร่ายออกคำสั่งเด้อบาทนี่
ขังขังขัง
มาเบิ่งพี่น้อง
เอาไปเทใส่นี่
เดี๋ยว
นี่จ้ะ
ป้ามีปู
อืมอืม
มีหลายครับพี่น้อง
เฮ้ย
อืม
หนุนตัวน้อยๆจ้ะทอด น้อง
ครับว่า
ทอดกรอบซุปแป้งทอดพูนผู้กินดิบอุ้ยอุ้ยนี่แหละผู้กินดิบกระเซ็น ตำใส่มะขามให้เราพี่น้อง
เย
ผู้มักเนาะ
้
ตำใส่มะตองนะคะ ตัวใหญ่ๆอาจารย์ที่นี้ลากะ
อืม
เอาไว้เอาไว้
มาสรุป
โอ้เอาไว้ทางผม
เบิ้งเท่านี้ละจ้ะ
มองอีว่าดังไฟผมยาง
ถ้าผู้ใดเข้ามารับชมมักคลิปอีหลาอย่างไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อีหลาเด้อกดติดตามแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยจ้า ลูกสลาพาดเลาะต้องลาไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะเอาสวัสดีครับ เล็กน้อย นายพานหน่อย อืมอันนี้ใส่ป่าจ้ะ
เจ้าว่าผู้ใดก็ว่าเอ้า คือผู้ไทยแค่ว่าสั่น
คือไทยเนาะ
บ่แม่นผู้ไทยเด้อสั่น ใส่บ้านตัวใดตะกี้มันหอยคอสารให้จังซี่
จ้ะ เออเขาทาเด้พี่น้อง
มันถนัด แม่นแท้เฮาสอนเขิงเด้ออย่าปับปับ
จ้ะ
แข้งปับใส่
เอออีหลี
ดีเด้
อืม
เนี่ย
เออได้ได้ได้นี่แหละพี่น้องเอ้ยมีแต่ไปล่มกิ่งกันพลังเทือมืนขี้ตมพลาดลง
เมื่อนกิตมบานาน่าก็หูดไปคือกัน
อืมเออหุ่นได้พี่น้อง
หูดได้
เออ <laughs> เขาท่าดี
ใส่แล้วเขาก็เออคันมีปลาตัวใหญ่เขาก็หูดไป เนี่ยสบายได้ล่ะ
อืม แล้วพี่น้องภูมิปัญญาชาวบ้านเออคนหากิน
นี่เราคนหากิน น้องเฮ็ดแบบนี้
เออเออเออ
แม่นบอกคนหากินได้เนี่ย
จ้า จ้า คนหากินอีเลียนแหละ
เขาต้องเพียบ สอนปั๊บ กำปั๊บ
จ้ะ
โลด
เออนี่แหละพี่น้อง
สอนปั๊บกำปั๊บปั๊บปั๊บ
อืม <laughs>
นี่มันก็สบาย ผู้ใดก็ว่าอยู่บ่อยู่เนาะบ่อยู่แม่หากินเนาะ
จ้ะ
เฮาหากินได้นะพ่อเฮ็ดให้
อ๋อ
คันเฮาอยากพายเฮาก็ใส่ตัวนี้
อืมอืม
นี่นี่สิเฮ็ดให้เบิ่ง
เบิ่งสาธิตพี่น้องสาธิต
สาธิตให้เบิ่ง
มีมีซื้อบอกอิหยังก็แม่
กะยัง
กะยัง
กะตากะยังกะยังใส่ป่า
อืมมัดไว้
เนี่ย
อืมเรียบร้อย
เฮาสิเอาใส่หญ้าเฮาก็พายขึ้นมาจังซี่
อืม แบบได้ก็ได้ตัวนี้อเนกประสงค์ <laughs> อืม
แบบได้ได้อันนี้เอาใส่แอวนี่ พอดีแอวเฮานี่หูนี่หูนี่คือเฮาเอาขึ้นมาแล้วเฮาพาย
อืม
เฮามักได้เงา เขาก็เอาเสือกใส่ไม้เฮา
จ้ะ
เฮาบ่มักเสือกมันสั่นเฮาก็แกะออกมา
เออเขาก็เข้าใจเฮ็ดเนาะ
นี่เฮาก็แกะออกมามาว่าแกะออกมาเฮาก็มัดแบบนี้เฮามักพายเงาเขาไปจังซี่เลยแล
อืม้
วคือบ่มีหยังเกิดขึ้น
นั่นแหละพี่น้อง อืม
นี่ของอันมื้อเนี่ย
จ้ะ
<laughs>
โอ้ยกับถังสีอะลงคันแท้ย่ำใดเนาะพอดเนาะ
กูโดน
กิ่ง
อันนี้นี่
<laughs> ก้นกับถังสีกิ่งลงแหละ
เนี่ยเฮาปั๊บไปเฮาก็สอดใส่หูนี่ปั๊บนั่นก็พอดีเอาเฮาเลย
อืม นะพี่น้อง เตรียมพร้อมพี่น้อง ออกล่าปูจ้ะ
เนี่ย
แม่เพิ่นมาให้แม่เพิ่นเศร้าเมื่อยจะเข้ากัน
ไปใส่มันมันก็สิบ่จม กวดโค้งเฮาอัดฝาแล้วมันสิฟู
จ้ะ
สบาย น้ำเฮาก็มีอยู่นี่มันเฮาลงเลิกปานใดก็สร้างเพราะว่าเฮาหูดปากตัวนี้แล้วถุงยางเฮาก็มี เฮาเฮ็ดไว้จังซี่เฮาหยิบถุงยางรอบแล้วเฮาเฮ็ดหูซ้ำนี่เวลานั้นเฮาก็นี่นี่ล่ะคือคนหากิน
จ้ะ <laughs> แม่นพี่น้องแม่
อันนี้เฮาก็มัดใส่ไว้นี่เอากวดโคกไงเฮามัดมัดบ่ มัดใส่แล้วมันเฮาลงเลิกปานใดอันนี้มันก็บ่จม
จ้ะ
มันเฮาพายไว้คอมันก็สิไปออกอ่อนเฮาอองลองอองลองอองลองไป นี่น่ะ
แม่นเด้อเนาะ
อันนี้เฮาก็แขวนแต่ข้อไว้ เฮาอย่ามัดแอวเฮาอย่ามันจม
อืม
เฮาเอานี่มัดใจเฮาก็จับมันไปอองลองอองลอง สบายเด้